นี่ดูดิ มันเห็นดำไหม เป็นเพราะอะไร มันทำไมก้อนเห็ดมันดำอ่ะ ฮะ ดูดิ ทำไมมันดำ เป็นเพราะอะไร
เราไปถามคุณครูกันเลยดีกว่าไหม
อ่ะ อะไร ครูคะขออนุญาตค่ะ
เชิญครับ มีอะไรครับ เชิญนั่งครับ มีอะไรเอ่ยถือก้อนเห็ดมาด้วย
ครูมันเป็นสีดำนี้ครับมันเป็นเพราะอะไรครับครู
ไหนดูสิ เอ๊ะนี่ลักษณะมัน เหมือนกับเป็นเชื้อรานะ
ค่ะ
อืม ครับ
เหมือนกับ น้ำมันเข้าอ่ะ
ครับ
ค่ะ
มันแฉะไปหมดเลยอ่ะ
ครับเราจะทำไงดีครับเราลงลงทุนไปหลายบาทด้วยครับ
เอ๊ะเราเราลดน้ำเราลดน้ำเห็ดกันยังไงลูก
ใส่ยางครับ
อ๋อใช้สายยาง มันก็ต้องเข้าไปได้แน่นอนเนาะใช้สายยางเนี่ย
ค่ะ เรื่องนี้เห็ดมันจะออกอีกไหมครับ
มันออกอีกแหละเดี๋ยวเราต้องต้องแก้ไข นะ เดี๋ยวเราต้องหาวิธีลด น้ำกันใหม่
ค่ะ
นะ
ครับ
ไม่ต้องกลัวขาดทุนหรอกนะครับเราเรายังแก้ไขได้
ครับ
นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปหาข้อมูล ดูซิว่ามันมีวิธีการไหนบ้างที่จะ เปลี่ยนจากสายยางมาให้น้ำแบบอื่น เพื่อให้เห็ดของเราเนี่ยมันมันออกทุกก้อนออกดีขึ้น
ค่ะ
นะเออดีมากเลยมาปรึกษาคุณครู
ครับ
นะ
อุปกรณ์สร้างความชื้นและปรับอุณหภูมิ เลน
อืม อันนี้น่าสนใจเนาะ
สร้าง สร้างละอองน้ำได้ดีด้วยดีกว่า ดีกว่าการให้รดน้ำแบบสายยาง
ไหนดูซิได้เจออะไรกันบ้าง
การให้น้ำแบบดี
เจออะไรบ้างลูก
เครื่องสร้างละอองน้ำแบบสี่เหลี่ยมครับ
เอออันนี้น่าสนใจเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันสร้างเป็น
ละอองน้ำ
ละอองน้ำเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันน่าจะแก้ปัญหาที่เราลดด้วยสายยางแบบเดิมได้เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ไหนไหนลองดูซิลองลองดูซิข้อมูล อ๋อนี่มีเขาเขามีขายด้วย
ค่ะ
เออราคาเท่าไหร่เนี่ย
สามร้อยเจ็ด
สามร้อยเจ็ดสิบต่อ
เออต่อชุดเนาะ
ต่อ
ค่ะ
ครับ
โรงเรียนของเราน่าจะใช้หลายชุด ก็เหมือนกับราคามันจะแพงเนาะ
แพง ครับแพง
เอ๊ะหรือว่ายังไงดีหรือว่า
ลองทำเองค่ะ
เราลองทำเองดูดีกว่าครับ
ลองทำเองนะ
ครับ
เอ๊ะอุปกรณ์หลักมันมีอะไรบ้างเนี่ย
แค่มอเตอร์และจานหมุน
เออมีแค่มอเตอร์กับจานหมุนเนาะ
ค่ะ
ครับ
เออน่าน่าจะทำได้เองเนาะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราลอง ออกแบบแล้วเดี๋ยวเราลองหาอุปกรณ์มาทำดู
ครับ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราออกแบบกันก่อนเพราะว่ามีแค่
มอเตอร์มอเตอร์จานหมุนครับ
มอเตอร์กับ จานหมุนแค่นั้นเองนะ
ครับ
ค่ะ
ไหนได้อะไรได้อะไรมากันบ้างเขาได้ฝาปิดกล่องพลาสติกบอลน่ะ
ได้จานพลาสติกและฝาปิดแก้วกาแฟแล้วนี้ล่ะ
ได้ฝาปิดกระปุกกับแผ่นซีดี
ไหนเราลืมอะไรไปกันเนี่ย
อืมใช่
ใช่
ไม่ลืมนี่อุปกรณ์สำคัญของเรา คือ
มอเตอร์
มอเตอร์
อ่าตัวนี้เป็น
หม้อแปลง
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 หม้อแปลง นะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์รอบเร็ว
ครับ
สิบสองโวลต์
ครับ
ครับ
เร็วประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาที
ครับ
อืม
นะครับเพราะอะไรถึงเราต้องเป็นมอเตอร์รอบเร็ว
พอสร้างเพราะเพิ่มเป็นละอองน้ำเล็กๆ
เออ
เพื่อสร้าง
ยิ่งยิ่งเร็วจานหมุนเราเร็ว นะครับ
ละอองน้ำก็ออกดีขึ้น
เรามันก็สร้างละอองน้ำได้ดีเป็นเป็นเม็ดเล็กๆนะครับใกล้เคียงกับหมอกได้ดีนะครับส่วนตัวนี้คือ
ครับ ครับ
หม้อแปลง
เออ
หม้อแปลง
หม้อแปลง
หม้อแปลงของเรานะครับเป็นหม้อแปลงนะที่แปลงจาก กระแสไฟบ้าน
ครับ
สองร้อยยี่สิบโวลต์
ครับ
ให้เหลือ
สิบสองโวลต์
สิบสองโวลต์
สองโวลต์
นะครับแล้วก็เปลี่ยนจากกระแสสลับเป็น
กระแส
กระแสตรง
กระแสตรง
ลง
นะครับ นะ ถ้าสลับกันล่ะ อยากให้มอเตอร์มันหมุนช้าก็มีได้สองวิธีก็คือ
เปลี่ยนมอเตอร์มันเล็กลง
เออเปลี่ยนเปลี่ยนมอเตอร์ให้มันเล็ก
ลง
ลง
ก็คือไม่ใช่เล็กก็คือรอบที่มันช้าลง
ครับ
หรือ หรือเปลี่ยนเจ้าตัวนี้
ครับ
นะครับให้มัน ลดลดโวลต์ลง
ครับ
มันก็จะ จานหมุนก็หมุนได้ช้าเป็นหยดน้ำที่ใหญ่ขึ้น
ครับ ครับ
ครับ
นะแต่เราต้องการอะไรในโรงเห็ดของเราโรงเรือนของเรา
ละอองน้ำ
ละอองน้ำเพราะฉะนั้นต้องใช้มอเตอร์รอบรอบเร็ว
ครับ
ครับ
แล้วที่ครูให้ไปหาอุปกรณ์จานหมุนได้อะไรบ้างปอได้อะไร
ครับ ได้ฝาปิดกล่องพลาสติกครับ
ฝาปิดกล่องพลาสติกเออ แข็งแรงดีแต่มันมันใหญ่ไปนะ
ครับ
ของคุณบอล
ได้จานพลาสติกครับ
จานพลาสติก อ๋อนี่ก็น่าจะจะได้เนาะแต่มัน กับ
ฝาปิดแก้วกาแฟครับ
อ๋อมันมันดูไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ เดี๋ยวมันเกิดแตกเกิดหลุดตอนหมุนได้นะเนี่ยเนาะ ส่วนคุณนี้
ฝาปิดกระปุกค่ะ
ฝาปิดกระปุก
ค่ะ
เอออันนี้ใช้ได้แข็งแรง แต่มันแข็งเกินไปเนาะดัดแปลงเป็นจานหมุนลำบาก อ่ะอันนี้ล่ะอ๋ออันนี้แผ่นซีดี
แผ่นซีดีค่ะ ค่ะ
เออน่าจะใช้ได้ดีน่าจะทำเป็นจานหมุนได้ดีนะครับ แผ่นซีดีเก่าใช่ไหม
ค่ะ
น่าจะทำเป็นจานหมุนได้ดีเนาะขนาดพอดี เดี๋ยวเราลองไป เอาตัวนี้แหละไปออกแบบเป็นจานหมุนแบบ
ครับ ครับ
ค่ะ
ต่างๆนะสามคนลองไปออกแบบดูนะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ้าว
ครูครับ นี่ที่ผมออกแบบขึ้นมาครับ
ว่าไงครับอ๋อนี่ที่ออกแบบมาใช่ไหมครับ
ครับ
อันอันนี้อันนี้คืออะไรครับ
ใส่ยางน้ำครับ
อ๋อใส่ยางน้ำแล้วตรงนี้คือ
วาล์วปรับระดับน้ำครับ
อ๋อวาล์วสามารถปรับให้มัน
ไหลแรงเบาได้
ไหลไหลแรงไหลเบาได้อ๋อโอเคตรงนี้อ๋อสายไฟที่เราจะยื่นออกมา
ครับ ตรงนี้ตะขอแขวนครับ
ตะขอแขวนอ๋อตรงนี้ใช้ตรงนี้เป็นตัวหุ้มมันใช้ใช้เป็นอะไรลูก
ท่อ พี วี ซี
อ๋อใช้เป็นท่อ พี วี ซี แล้วก็มีแกนมันยื่นออกมาเพื่อเพื่อ
เสียบจานหนึ่ง
อ๋อเพื่อเสียบจานหมุน
ครับ
นี่กับบอลได้อะไรครับ
ผมไปเจอแผ่นดีวีดีอะครับที่มันแตก
ในในขอดูซิลูก
ครับ
อ๋อมีรอยแตก
ครับแยกออกเป็นสองส่วนเลย
อ๋อ เออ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 
ครับ
ดีเนาะเออนี่นี่นี่
ยืดหยุ่น
เออ
ยืดหยุ่น
มัน
น้ำหนักเบากว่าด้วยครับ
นั่นเนาะ
ครับ
อ๋ออันนี้เป็นแผ่นดีเอเป็นแผ่นซีดีนะ
ครับ
มันอาจจะแตกหักง่ายเนาะ
ครับ
ครับ
เอองั้นเรา เราคงต้องใช้แผ่นนี้ดีกว่าครูว่าดีกว่าแน่นอนนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราสามคนนะครับ ลองลองไปออกแบบมาว่า เราจะใช้แผ่น ดี วี ดี เนี่ย ทำเป็นจานหมุนแบบไหนดี
ครับ
ครับ
นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ
ครับ
อ่ะ อ้าวมาแล้วออกแบบกันมาแล้วสำเร็จแล้วจานหมุนของเรา ของพี่บอลได้เป็นแบบไหนเอ่ย
ไม่ไม่ดัดแปลงแผ่นครับ
อ๋อเล่นง่ายๆเลยของคุณบอล
ครับ
เรียบๆเลย อันนี้มัน มันอาจจะเป็นหยดน้ำที่ใหญ่อะนะเพราะมันอาจจะ ลื่นออกด้านนอกได้รวดเร็วเนาะ หยดน้ำมันจะใหญ่มันมันไม่เป็นละอองอะเดี๋ยวมันจะประสบปัญหาอีกอันนี้ละของนี้
แบบตัดรอบแผ่นให้เป็นเกลียวคลื่นค่ะ
อ๋อมันเป็นเกลียวคลื่นเป็นหยักๆแบบนี้ เออมันน่าจะดีเนาะแต่ว่ามันยัง ยังคล้ายๆกับของคุณบอลนะครับ เนาะ อ่ะ ไหนดูของคุณป้อ
แบบจัดรอบแผ่นและดัดเป็นซี่ครับ
อ๋อดัดเป็นซี่ใช่ไหม อ๋อนี่ระดับเป็นซี่เนาะเพื่อให้หยดน้ำมันตีกับ
สี่
ซี่ตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ครับ
ซี่นี้มันห่างห่างกันเท่าไหร่ครับ
ศูนย์จุดห้าครับ
อ๋อครึ่งเซนศูนย์จุดห้า เออแบบนี้น่าจะดีที่สุดเนาะ น่าจะละอองน้ำน่าจะน่าจะเป็นละอองน้ำได้ดีเนาะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเรา ลองใช้แบบนี้แหละลอง ไปประกอบกับที่เราได้อุปกรณ์
ครับ
ของเรานะประกอบกับมอเตอร์ของเรา
ครับ
น่าจะโอเคแล้วล่ะ
นี้สิบ
สิบสี่จากตะขอแขวนมาจานหมุน
นี้ตอบจานหมุนสิบสอง
สายยางสิบสองเซนติเมตร
อ้าวไหนดูซิได้อะไรบ้าง
เนี่ยครับที่เราแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ
อ๋อที่เคยให้ครูดูใช่ไหมครับเป็นแบบที่ออกแบบไว้แล้ว
ครับ ครับ
แล้วอุปกรณ์มีอะไรบ้างเอ่ย
มี มอเตอร์ครับ
อืม
ท่อ พี วี ซี
อืม
ฝาปิดท่อ พี วี ซี ครับ
อืม
ท่อค้ำขนาดเล็ก
อืม
ตะขอแขวนครับ
อืม
สายยางน้ำครับ วาล์วปรับระดับน้ำ ข้อต่อ เข็มขัดและสายไฟครับ
อ๋อแล้ว
และจานหมุนครับ
อ๋อจานหมุนก็คือติดกับ
ฟันเฟือง
ติดกับฟันเฟืองอ๋อแล้วก็
ฟันเฟืองใช้กาวตาช้าง
ใช้กาวตาช้างเพื่อความแน่นหนา
ครับ
อืม โอเคไหนไหนลองประกอบให้ครูหน่อยดูหน่อยสิ
นำสายไฟมาเชื่อมกับมอเตอร์ครับ
อืมโอเคเชื่อมต่อเรียบร้อย
นำมาปิดท่อ พี วี ซี ครับ
อ่ะโอเคไหนลองช่วยกันสิ
และนำมอเตอร์มาใส่ครับ
อืม
และนำท่อค้ำขนาดเล็กค้ำไว้ด้านในครับ และนำฝาที่สองมาปิดให้เรียบร้อยครับโดยร้อยสายไฟกับรูข้างๆของฝาที่สองครับ แล้วกดให้แน่นๆครับ
อืม
แล้วนำสายยางยาว สิบสองเซนติเมตรมาตัดแบ่งครึ่งครับ และนำวาล์วปรับระดับน้ำมาเชื่อมต่อกัน แล้วนำข้อต่อมาเชื่อมกับสายยางน้ำครับ แล้วนำมาติดกับตัวเครื่อง โดยใช้เข็มขัดและสายไฟกดให้แน่นทั้งข้างบนข้างล่างครับ
เอาพี่บอลช่วยหน่อย อืมเออ
กดให้แน่น
เออ
นี่ครับ แล้วนำตะขอแขวนมาหมุนใส่รูที่เราเจาะไว้ให้แน่นๆ นี่ครับ
อ๋อขั้นตอนสุดท้ายก็
แล้วนำมาติดกับจานหมุนครับ แล้วจะได้แบบนี้ครับ
อ๋อโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองทดสอบประสิทธิภาพในโรงเห็ดกัน
ครับค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วเก่งมากเลย เดี๋ยวไปทดสอบกันในโรงเห็ด
อืม
ครับ
ครับ แล้วเราจะติดตั้งยังไง
เขาไปดูมาจากอินเทอร์เน็ตมาแล้วให้ติดเหนือก้นเห็ด เอาไปต่อกับหม้อแปลงและระบบน้ำได้เลย
อืม
เดี๋ยวบอลเอาขึ้นไปติดนะ
อืม
เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย บอลเสร็จยัง แล้วระบบน้ำอ่ะ
กำลังจะต่อ
ต่อหม้อแปลงยัง
กำลังจะไปต่อเนี่ย
นี่ไง ไป ต่อให้ถูกนะ เออเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบเครื่องสร้างละอองน้ำ จากแผ่นดีวีดีของเราดีกว่า
อืม
ไป โอ้เป็นละอองน้ำได้ดีเนาะเห็ดเราไม่เน่าแล้วไม่ขึ้นราแล้ว
อืม อืม อืม
เดี๋ยวเราก็ได้ผลผลิตมากขึ้น
ใช่ ต้อง
เห็ดสวยว่ะ
เออเพราะเครื่องสร้างละอองน้ำจากแผ่นดีวีดีของเรานะเนี่ย
อืมเราไม่ขาดทุนแน่ๆเลย
เห็ดไม่ขึ้นราด้วยเห็ดออกสวยเพิ่มผลผลิตให้เราวะเนี่ย
อืม อืม
อืมเรามาเก็บเห็ดกันนะ
โอ้
เพียบ เลย
I know that you're tired and feeling alone, wrapped in a ball with a plug from the phone, lying in bed with a cigarette. All of the flowers have died in the vase. All that we are will remain in the past. It's unresolved, come to think of it. Stood by the bed, awake at night, watching the colors taking flight. They are sailing on a long forgotten wave. Oh yeah, yeah. This isn't how it used to be, when all your thoughts and forms were free. Now they seem so lost to me.